เรื่องอายุเพิ่นเดะ
อายุก็บ่จำกัด
บ่จำกัด โอ้ บ่จำกัดนี่ก็คือขึ้นไปเรื่อยๆได้น้องล่ะ ฮอด60-70 โดยสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC เบิดสุผู้สุคนบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือต่างประเทศบ่ว่าสิเป็น FC ใหม่หรือ FC เก่าก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวหล้าน้อยอีกแล้วเนาะ โดยมาพบมาพ้อกับสาวหล้าน้อยในมื้อนี้ก็เป็นช่วงบ่ายๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางสาวหล้าน้อยก็ได้เดินทางมาที่ใดเนาะแถวเซโนเนาะมื้อนี้ก็เดินทางมาหาสาวโสดหน้าใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยซึ่งสาวโสดผู้นี้เนาะ เพิ่นก็เป็นสาวขึ้นใหม่เนาะก็ผู้จบผู้งามพ่อแม่พี่น้องเลยเพิ่นก็ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกเนาะแต่ว่าชื่อเสียงเรียงนามของเพิ่นสาวหล้าน้อยก็ยังบ่ทันรู้เนาะก็มีแต่ว่าสิชวน FC เบิดสุผู้สุคนเข้าไปโอบไปลมนำกันเข้าไปสอบถามเนาะสาวโสดเฮาผู้นี้เพิ่นสิเป็นจั่งใดเนาะคันว่าผิดพลาดประการใดทางสาวหล้าน้อยก็กราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคน โดยก็โอเคเนาะเข้าไปหาทางน้องเพิ่นเลย โดยสบายดีน้องหละ
สบายดี
มาพบมาพ้อกับสาวโสดผู้จบผู้งามอีกแล้วมื้อนี้ มื้อนี้ทางเอื้อยก็มาเป็นครั้งแรกเนาะทางเอื้อยก็สิขออนุญาตถามชื่อมีชื่อว่าแนวใดน้องล่ะ
ชื่อเม
ชื่อน้องเมย์อายุจักปี
อายุ 18 ปี
18 ปีป๊าดเด้อคือเจอแต่สาว18แท้มื้อนี้ <laughs> 18 ปีแท้บ่น้องล่ะ
โดย
คือว่าหุ่นห้อยหน้าตายังน้อยอยู่ <laughs> น้ำหนักเท่าใดนี่
45
45โอ้จังพอจังว่าหุ่นห้อยน้อย แต่ก็กำลังดีน้องหล่าเอ้ย <laughs> มื้อนี้ก็อันนี้อยู่เรือนอยู่ซานตัวเองบ่น้องหล่านี่
แม่น
โอ้ก็คือ เป็นเรือนเป็นซานของเจ้าเนาะพ่อแม่เจ้าอายุจักปีน้องหล่ะ
พ่ออายุ 35 แม่ 34
โอ้ถือว่าใกล้เคียงกันเนาะเดือนกันล้านปีทางเจ้านี่นะมีน้องมีอ้ายมีเอื้อยบ่
มีน้องสองคน
อ้ายเอื้อยเด้
เราลูกกก
โอ้ลูกสาวกกอืมแต่ว่าเจ้านี่นะเป็นลูกสาวกกเนาะแล้วก็มีน้องสองคนเนาะ
โดย
ในครอบครัวของเจ้าอ่ะมื้อนี้ทางน้องก็คือออกมาเปิดใจแม่นบ่ <laughs> คิดแนวใดน้องหล่ะคือว่าอยากออกมาเปิดใจ <laughs> บ่มีคนคุยบ่
แม่น
เออเป็นไปได้จั่งใด
ผู้บ่าวอยู่นี่บ่มี
คือว่าผู้จบผู้งามอยู่ แบบว่าผู้บ่าวในบ้านนี่นะบ่เข้ามาจีบบ่หรือแนวใดหรือว่าบ่มีผู้บ่าวเลย
บ่มี
<laughs> ไปไสเบิดเด้ผู้บ่าวนี่เนาะ คือว่าปล่อยให้ทางน้องนี่เป็นโสดอยู่ โสดมาโดนแล้วบ่น้องหล้า
ก็บ่โดน
จักเดือน
บ่มั่นใจ
<laughs> จำบ่ได้ <laughs> ใช่ว่าที่ผ่านมาเจ้าก็เคยโอ้ลมผู้บ่าวอยู่ คนบ้านเดียวกันบ่น้องหล้าที่เคยลมมานี่
บ่ ก็บ้านใกล้อยู่
บ้านใกล้เรือนเคียงเนาะ โดย แต่ว่าปัจจุบันนี้เจ้าน่ะโสด โสดแท้บ่
แท้
<laughs> ยันว่าลอยผู้บ่าวมาเปิดใจ บ่มีเนาะ
บ่มี
แล้วเจ้าออกมาเปิดใจมื้อนี้ก็คือผ่านโซเชียลเนาะ แล้วเจ้านี่อยากลมแบบหนุ่มทางใดน้องหล้า
ทางใดก็ได้
ทางใดก็ได้ บ่ได้จำกัด ลมได้เบิดเนาะ แล้วเรื่องอายุเพิ่นเดะ
อายุก็บ่จำกัด
บ่จำกัด โอ้ บ่จำกัดนี่ก็คือขึ้นไปเรื่อยๆ เด้น้องหล้า ฮอด 60-70 ลมนำได้บ่
ได้
บ่ติว่าเพิ่นเฒ่าบ่น้องหล้า
บ่
<laughs> คือว่ามักแบบว่ารุ่นใหญ่กว่า
แม่น
เป็นแนวใดในความคิดคือว่ามักผู้บ่าวรุ่นใหญ่
แบบมักที่อยากให้เพิ่นเลี้ยงเราได้
อยากให้เพิ่นดูแลเบิ่งแยงเราได้และครอบครัวเรา เผื่อว่าเพิ่นนี่ผู้ใหญ่กว่าเราเดะเนาะ เพิ่นอาจสิแบบว่าบอกสอนเราในทางที่ดีเนาะ หรือว่าเป็นผู้นำของครอบครัวเนาะ ก็เลยว่ามักอายุได้ <laughs> บัดนี้เรื่องหน้าตาเพิ่นเดะน้องหล้าได้จำกัดบ่
บ่
แนวใดก็ได้
แม่น
มีสเปกเป็นของตัวเองบ่
บ่มีสเปก
โอ้ บ่มีสเปก คือว่าเจ้าก็ผู้จบผู้งามอยู่ แนวใดก็ได้บ่ <laughs> เหลือเชื่อเด้อันนี้ คือแบบว่า สเปกนี่บ่มีเนาะ ได้เบิดผู้ชายแบบใดกะ ขอแค่ว่าเพิ่นดูแลเจ้าได้แม่นบ่
แม่น
โอ้ เน้นความดูแลเนาะ บ่เน้นสเปก บ่เน้นหน้าตา <laughs> บัดนี้เจ้ามักผู้ชายแบบใดน้องหล้า
มักแบบ คือว่าแบบใดก็ได้หั้นนะ
<laughs> บ่ได้แบบว่า ต้องเป็นผู้ชายแบบนั้นแบบนี้ ได้เบิด
ได้เบิด
โอ้ ง่ายๆ เดะนี่นะ คือว่าเจ้าก็เนาะ คือว่ายิ้มก็งามเดะน้องหล้าเอ้ยนี่ <laughs> เป็นคนที่แบบว่ายิ้มมีเสน่ห์ บัดสมมุติว่าเพิ่นนี่กินเหล้ากินยานี่ได้บ่
ได้
โอ้ สูบหื้อสูบยาหยังก็ได้เบิด
ได้แต่บ่ให้เกิน
ให้อยู่ในขอบเขตเนาะ บ่แม่นว่ากินเหล้ากินเบียร์ทุกมื้อเนาะ เมามาก็ โอ้ ลงไม้ลงมือก็บ่ดีเดะเนาะน้องหล้า คือสูบยานี่ได้บ่ สูบยานี่
สูบยาบ่มัก
บ่มักบ่ โอ้ คันว่าคนใดที่ว่าอยากมาลมนำเจ้านี่ต้องเลิกสูบยาบ่ หรือว่าคันเลิกบ่ได้ก็คือทางเจ้านี่บ่ลมนำบ่ หรือว่าลมนำได้
ก็ลมได้อยู่ ลมได้
โอ้ ลมได้อยู่เนาะ แต่เรื่องแบบว่าสิเอาเพิ่นนี่มาเป็นชู้เป็นแฟนนี่คิดเบิ่งก่อน <laughs> เจ้าออกมาเปิดใจ เจ้าพร้อมสร้างครอบครัวบ่น้องหล้า หรือว่ายังบ่พร้อม
ยังบ่พร้อม
อยากได้แต่ว่าคนคุย
แม่น
หรือว่า จากคนคุยพัฒนาไปเป็นชู้เป็นแฟน แต่ว่าเรื่องแบบสิมาแบบสร้างครอบครัวนี่ยังก่อน อายุประมาณจักปีเจ้าจั่งสิพร้อมนี่
ประมาณ 24 25
24 25 ปีนี่คือพร้อมสร้างครอบครัวเนาะ โอ้ อีกหลายปีอยู่ ตอนนี้ก็18 ปีเนาะ <laughs> ก็คือแบบว่าตอนนี้นะอยากได้แค่คนคุยเนาะ และสมมุติว่าคุยถูกใจกันนี่น่ะ สามารถแบบว่าเป็นชู้เป็นแฟนกันได้บ่น้องหล้า
ได้
โอ้ ก็อยู่ในฐานะแฟนไปก่อนเนาะ <laughs> เจ้าอยากศึกษาเบิ่งใจกับเพิ่นนี่ประมาณจักเดือนน้องหล้าจั่งสิตกลงเป็นแฟนกับเพิ่นนี่
บ่รู้เดะ คันรู้สึกดีก็ลมไป
ขึ้นอยู่กับความรู้สึกและก็กับการโอ้ลมกันเนาะ ว่าเพิ่นนี่สิเฮ็ดให้เราเชื่อใจไว้ใจได้ส่ำใด
แม่น
โอ้ โดย ป๊า ถือว่าง่ายง่ายไปเบิดเนาะ สมมุติว่าเพิ่นนี่เนาะ เคยแบบผ่านการแต่งงานมาก่อน เป็นพ่อร้างพ่อหม้ายมีลูกติด ทางน้องนี่สิลมนำได้บ่
ได้
ได้เนาะ บ่ได้ติเพิ่นบ่
บ่ติ ขอแค่เพิ่นรักเราแท้
โดย ขอแค่ว่ารักแท้ ก็คือแบบต่อให้เพิ่นนี่มีลูกติดหรือว่าพ่อร้างพ่อหม้ายเคยมีลูกมีเมียมาแล้วก็รับได้เบิด เนาะ เพราะว่าทางเจ้าก็เป็นสาวโสดเนาะ อายุก็18 ปี ทางเอื้อยก็สิได้ถามเบิ่งเนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่นี่ FC ของเอื้อยนี่สิมีแต่อายุ30ขึ้นไปน้องหล้า
โดย
และก็มีที่ว่าเพิ่นเป็นพ่อร้างพ่อหม้ายมีลูกติดเนาะ คือทางเจ้าก็บ่ได้ติบ่ได้ตำหนิอิหยังเพิ่น <laughs> ขอแค่ว่าเพิ่นมักรักแล้วก็ดูแลเจ้าได้ส่ำนั้น
แม่น
โอ้ โดย และปัจจุบันนี้เนาะน้องหล้า เจ้าก็ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่บ่
เฮ็ดเวียกเรือน
เวียกเรือนเวียกชาน แต่ละมื้อเฮ็ดหยังน้องหล้า
ตื่นมาก็นึ่งข้าว ล้างถ้วย แล้วก็แม่ใช้ไปนั้นไปนี้ก็ไป
ยังบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกนอกบ้านนอกหยังเนาะ
เคยไป
โดยเคยไปบ่
แม่น
ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไสน้องหล้า
อยู่โรงงานตุ๊กตา
อ๋อ อยู่โรงงานตุ๊กตา ไปอยู่ได้จักเดือนจักปี
อยู่ได้เดือนเดียว
<laughs> คือว่าอยู่ได้เดือนเดียวเป็นแนวใด
มันเงินบ่พอใช้
เพิ่นให้เดือนเท่าใดน้องหล้า
เดือนล้านหก
เดือนล้านหก กินอยู่นำเพิ่นบ่เดือนล้านหกนี่
ของกินถือไปเอง
โอ้ แต่ว่าข้าวนำเพิ่น ແມ່ນບໍ່ ຫຼືວ່າເຂົ້ານ້ຳຂອງເຮົາເບິດ? ໂອ້ ໂດຍ ກໍເລີຍວ່າ ຄັນວ່າເຮົາຊິຫັກຄ່າໃຊ້ຈ່າຍເຮົາແຕ່ລະມື້ເນາະ ມັນກໍບໍ່ພໍເດ້ເນາະນ້ອງຫຼ້າ. ມັນເປັນເງິນໄທກໍ 2,000 ກວ່າບາດໜຶ່ງເນາະ ເດືອນລະລ້ານຫົກ. ໂອ້ ກໍເລີຍວ່າຢູ່ມັນເຮັດໄປກໍເງິນມັນບໍ່ພໍໃຊ້ເນາະ ໃນຄອບຄົວເຮົາກໍເລີຍຕັດສິນໃຈອອກມາ.
ໂດຍ.
ແລະທາງເຈົ້ານີ້ເຄີຍໄປເຮັດວຽກເຮັດງານຢູ່ໄທຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ເຄີຍ.
ບໍ່ເຄີຍຈັກເທື່ອ. ທາງເອື້ອຍຊິຂໍອະນຸຍາດຖາມເນາະ ປັດຈຸບັນນີ້ເຈົ້າໄດ້ຮ່ຳໄດ້ຮຽນຢູ່ບໍ່ນ້ອງຫຼ້າ?
ອອກແຕ່ ມ.3.
ໂອ້ ຮຽນຮອດ ມ.3. ອໍ ໂດຍ ຮຽນຮອດ ມ.3 ແລ້ວອອກ. ສາເຫດທີ່ວ່າອອກນີ້ ພໍ່ແມ່ບໍ່ມີເງິນສົ່ງ.
ແມ່ນ.
ທາງພໍ່ແມ່ເຈົ້າເພິ່ນມີອາຊີບຫຍັງຢູ່ບໍ່?
ຮັບຈ້າງທົ່ວໄປ.
ຮັບຈ້າງທົ່ວໄປເນາະ ເພາະວ່າທາງເຈົ້າກໍມີນ້ອງສອງຄົນເນາະ ຄັນວ່າຊິສົ່ງເຈົ້າຮຽນຈົນຈົບພຸ້ນກະ ເພິ່ນກະຈັກຊິຫາໃສເນາະນ້ອງຫຼ້າ ກໍເລີຍວ່າຕັດສິນໃຈອອກມາ.
ໂດຍ.
ແບບເຄີຍຄິດຢາກໄປໄທຢູ່ບໍ່?
ຢາກໄປ.
ໄປແລ້ວເຈົ້າຢາກເຮັດງານຫຍັງນ້ອງຫຼ້າ?
ງານຫຍັງກໍໄດ້.
ງານຫຍັງກໍໄດ້ ເປັນຮ້ານອາຫານ ສົມມຸດວ່າງານບ້ານນີ້ເຈົ້າເອົາບໍ່? ມັກບໍ່?
ຢ້ານເຮັດບໍ່ໄດ້.
<laughs> ຢ້ານເຮັດບໍ່ໄດ້ເນາະ ກໍເປັນແບບງານຮ້ານອາຫານ ຂາຍຂອງ ຫຼືວ່າຂາຍເສື້ອຜ້າເນາະ ໄດ້ບໍ່? ເຈົ້າກໍມີຄວາມຝັນຢູ່ບໍ່ນ້ອງຫຼ້າ?
ຄວາມຝັນຢາກມີຮ້ານຂາຍເສື້ອຜ້າເປັນຂອງຕົວເອງ.
ໂອ້ ກໍຄືມັກໃນດ້ານການຂາຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ອັນນີ້ກໍເປັນຄວາມຝັນຂອງເຈົ້າເນາະ ຫວັງວ່າສັກມື້ຊິເປັນຈິງ. <laughs> ໂດຍ ເຂົ້າສູ່ເລື່ອງໄປທາງໜຸ່ມໆເພິ່ນເນາະ. ສົມມຸດວ່າເພິ່ນນີ້ເນາະ ຢາກມາຫາເຈົ້າ ມາຢ້ຽມມາຢາມ ຢາກມາເບິ່ງຄວາມເປັນຢູ່ຂອງເຈົ້ານີ້ ມາໄດ້ບໍ່?
ໄດ້.
ຍິນດີຕ້ອນຮັບເພິ່ນ <laughs> ກໍຄືບໍ່ໄດ້ຕິບໍ່ໄດ້ຫຍັງເພິ່ນເນາະ. ແລ້ວສົມມຸດວ່າເພິ່ນນີ້ຊວນເຈົ້າໄປທ່ຽວໄທເດ້ຊະນ້ອງຫຼ້າ ໄປບໍ່?
ພໍ່ແມ່ບໍ່ໃຫ້ໄປ.
ຕ້ອງຖາມພໍ່ຖາມແມ່ກ່ອນ.
ໂດຍ.
ຄັນເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ໄປກໍຄືໄປບໍ່ໄດ້ ນອກຈາກວ່າເພິ່ນອະນຸຍາດໃຫ້ໄປເນາະ ເພາະວ່າທາງເຈົ້ານີ້ກໍຫາກໍ 18 ປີເນາະ. ທາງແມ່ອາດຊິຍັງແບບວ່າຫຶງຫວງຢູ່ເນາະນ້ອງຫຼ້າ ຍັງບໍ່ທັນປ່ອຍວາງໃຫ້ໄປໃສໄກ. <laughs> ມື້ນີ້ກະກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວບໍ່ມື້ນີ້?
ກິນແຕ່ເຂົ້າເຊົ້າ.
ໂອ້ ເຂົ້າທ່ຽງຍັງບໍ່ທັນກິນ ບໍ່ຢາກບໍ່ ຫຼືແນວໃດ?
ຢາກ.
ຢາກຢູ່ ແຕ່ວ່າທາງເອື້ອຍມາສຳພາດຢູ່. <laughs> ອີກຈັກໜ້ອຍເນາະນ້ອງຫຼ້າເນາະ.
ບັດນີ້ສົມມຸດວ່າເພິ່ນນີ້ເນາະ ໜຸ່ມໆເນາະ ຄຸຍກັນແລ້ວຖືກມຸກຖືກໃຈກັນນີ້ນະ ເພິ່ນຊິມາຮ້ອງມາຂໍເລີຍ ພ້ອມບໍ່?
ຍັງບໍ່ພ້ອມ.
ຍັງບໍ່ພ້ອມອີກ ຕໍ່ໃຫ້ເປັນຊູ້ເປັນແຟນກັນແລ້ວກໍຍັງບໍ່ພ້ອມ. ສະແດງວ່າໄລຍະທີ່ແບບວ່າເປັນແຟນ ຫຼືວ່າສຶກສາເບິ່ງໃຈກັນນີ້ອີກ 6-7 ປີພຸ້ນເດ້ເນາະ ເພາະວ່າຕອນນີ້ເຈົ້າ 18 ເຈົ້າພ້ອມສ້າງຄອບຄົວນີ້ອາຍຸ 24 25 ເນາະ ອີກຫຼາຍປີຢູ່. <laughs> ມື້ນີ້ພໍ່ແມ່ເຈົ້າກໍຢູ່ເຮືອນບໍ່ມື້ນີ້?
ຢູ່.
ແລ້ວເຈົ້າອອກມາເປີດໃຈຊີ້ເພິ່ນກໍຮູ້ບໍ່?
ຮູ້.
ເພິ່ນໄດ້ວ່າຫຍັງບໍ່ນ້ອງຫຼ້າ?
ບໍ່ໄດ້ວ່າຫຍັງ.
ກໍຄືແບບວ່າເຕັມໃຈໃຫ້ເຈົ້າອອກມາເປີດໃຈ. ອໍ ສົງໄສບໍ່ແມ່ນເພິ່ນຢາກໄດ້ລູກເຂີຍແລ້ວບໍ່? <laughs> ໄດ້ຖາມເພິ່ນຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ຖາມ.
<laughs> ເຈົ້າຢາກໄດ້ລູກເຂີຍແລ້ວບໍ່ຈັກ. <laughs> ຄືເຈົ້ານີ້ກໍເປັນໂສດມາເນາະ ແບບເມື່ອກ່ອນນີ້ແບບເຄີຍຄິດຢູ່ບໍ່ນ້ອງຫຼ້າວ່າຢາກອອກມາເປີດໃຈ ຫຼືວ່າຢາກມາຖ່າຍທຳ?
ເຄີຍຄິດ.
ເຄີຍຄິດຢູ່. ແຕ່ວ່າດ້ວຍຄວາມທີ່ວ່າບໍ່ກ້າບໍ່?
ແມ່ນ.
<laughs> ບັດມື້ນີ້ກໍຄືພ້ອມແລ້ວ ຈັ່ງອອກມາເປີດໃຈເປັນຄັ້ງແລກເນາະ. <laughs> ຜູ້ຈົບຜູ້ງາມບັດນີ້ນ້ອງຫຼ້າເອີຍ. <laughs> ນອກຈາກແບບວ່າມື້ນີ້ນະ ທາງເຈົ້າຊິໄປໃສຢູ່ບໍ່ມື້ນີ້ນະ?
ບໍ່ໄດ້ໄປໃສ.
ບໍ່ໄດ້ໄປໃສແລ້ວເນາະ.
ແຕ່ໄປເລາະບຸນ.
ໂອ້ ບຸນເດ້ເນາະມື້ນີ້ເນາະ. ມື້ໃດມື້ສຸດທ້າຍນ້ອງຫຼ້າ?
ມື້ນີ້.
ມື້ນີ້ບໍ? ໂອ້ ມ່ວນຢູ່ບໍ່?
ມ່ວນ.
<laughs> ໄປກັບໃຜ?
ໄປກັບໝູ່.
ເອີ ຄິດວ່າໄປກັບຜູ້ບ່າວ.
ບໍ່ມີ.
<laughs> ກໍຄືຊິໄປເລາະບຸນເນາະ. ຕອນແລງໆພຸ້ນບໍ່ໄປນະ?
ແມ່ນ.
ຢູ່ເຊໂນເຮົານີ້ແຫຼະເນາະ. ກໍຄືໄປກັບໝູ່ກັບຄູ່ເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຫຼິ້ນເພື່ອເອື້ອຍແດ່ເດີມື້ນີ້.
ໂດຍ.
ສົມມຸດວ່າທາງ FC ເພິ່ນນີ້ເຫັນຄລິບນີ້ນ້ອງຫຼ້າ ຢາກໂອ້ຢາກລົມນຳເຈົ້ານີ້ ເຈົ້າມີທາງຕິດຕໍ່ໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ບໍ່?
ມີເຟສ.
ມີແຕ່ເຟສບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂອ້ ທາງລາຍທາງຫຍັງບໍ່ມີບໍ່?
ຫຼິ້ນແຕ່ເຟສກັບວັອດແອັບ.
ອໍ ເພາະວ່າສ່ວນໃຫຍ່ນີ້ FC ເພິ່ນນີ້ຊິຫາແບບຄົ້ນເຂົ້າໄປລະຫາຊື່ເຟສບໍ່ເຈີ. ຊື່ເຟສເຈົ້າເປັນພາສາລາວ ພາສາໄທ?
ພາສາອັງກິດ.
ໂອ້ ພາສາອັງກິດເນາະ ກໍອາດຊິຫາງ່າຍຢູ່. ແຕ່ຄັນເປັນໄປໄດ້ນີ້ຫຼິ້ນລາຍນ້ອງຫຼ້າເອີຍ ເພາະວ່າສ່ວນໃຫຍ່ນີ້ເພິ່ນຊິຫຼິ້ນແຕ່ລາຍເນາະ ເຮົາຊິໄດ້ຄຸຍກັນສະດວກສະບາຍ ປະມານນີ້ເນາະ.
<laughs> น้องเจ้าก็ได้ฮ่ำได้ຮຽນຢູ່ບໍ່ນ້ອງຫຼ້າ?
ໃຫ້ນ້ອງຮຽນ.
ໂອ້ ນ້ອງເຈົ້າຮຽນຮອດໃສແລ້ວ?
ປີນີ້ ມ.1.
ໂອ້ ປີນີ້ ມ.1 ທັງສອງຄົນບໍ່ ຫຼືແນວໃດ?
ຜູ້ໜຶ່ງຍັງ 4 ປີ.
ໂອ້ ຜູ້ໜຶ່ງຫາກະ 4 ປີ. ໂດຍ ໂດຍ ກະໂອເຄເນາະ ມື້ນີ້ເນາະ ທາງເອື້ອຍກະໄດ້ມາຫາເປັນຄັ້ງແລກເນາະ ກະໄດ້ສອບຖາມກະຫຼາຍເຕີບແລ້ວເນາະ ກະຢາກໃຫ້ນ້ອງນີ້ໄປພັກຜ່ອນ ຫຼືວ່າໄປຫາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳເນາະ. ໂດຍ ໄວ້ມີຫຍັງເພີ່ມເຕີມ ທາງເອື້ອຍກະຊິມາຫາອີກຄັ້ງໜຶ່ງເນາະ ນ້ອງຫຼ້າເນາະ. ໂດຍ ສະບາຍດີເດີນ້ອງຫຼ້າ.
ສະບາຍດີ.